สวัสดีครับน้องจอยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมก็อยู่กับน้องจอยครับมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของน้องจอยครับในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 68 ครับ ช่วงนี้น้องจอยก็พักผ่อนอยู่บ้านเนาะ
ค่ะ
ครับก็คือ ดำนา แล้วก็งาน
ค่ะจะไปช่วยงาน
อยู่แถวบ้านนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ครับ ปลูกมันบ้างไหมน้องจอย
ไม่ค่ะ ไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูกก็คือทำนาอย่างเดียวช่วงนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตอนนั้นก็ไป รับจ้าง เก็บเงาะ
ค่ะ
ครับที่จังหวัดตราดเนาะ
ค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอไปปีหน้า
ค่ะ เราไปปีหน้า
ครับ อ๋อในระหว่างนี้จอยก็อยู่บ้าน แล้วก็รอรับจ้างทั่วไปเนาะ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวจอยฝันหรือยัง
หนูฝันได้2 วันแล้วค่ะ
ฝันได้2 วันแล้วเนาะครับวันที่ผ่านมาพี่ก็ไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายของน้องจอยเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็มีธุระหลายอย่างก็เลยไม่ได้มาครับเดี๋ยววันนี้
ค่ะ
ใกล้เลขออกเดี๋ยวพี่มาตามอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับเพราะว่าน้องจอยเองก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอยู่ครับถ้าเลขไม่ออกคลิปแรกก็ออกคลิปที่2เป็นอย่างนี้ตลอดมาเนาะ
ค่ะ
ครับบางครั้งก็
บางทีออกตามหลัง
ใช่บางครั้งก็เข้าทั้ง2คลิปก็มีครับท่านผู้ชมครับ ก็มี FC ถามถึงเยอะเหมือนกันครับ
นะ
เดี๋ยวให้จอยเล่าเรื่องราวความฝันให้ FC ในช่องของเขยอีสานใต้ฟังหน่อยเนาะว่าจอยฝันว่ายังไงบ้าง ฝันวันใดนะครับ
ฝันได้2 วันแล้ว
ผ่านมาได้2 คืนแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มเล่าเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
หนูฝันก็ไม่ยาวหรอกค่ะ ฝัน ว่าหนูนอนอยู่บ้านนี่แหละ
ครับ
นอนอยู่ได้ยินเสียงพี่ชายหนูค่ะ ที่แกที่เสียชีวิตไปแล้ว พี่ชายคนที่สองหนู
ครับ
จอยจอยเขามากับแม่ด้วย
อ๋อ
จอยเขาบอกหนูว่าอะไร ไปนู่นไป ไปเที่ยวบอกไปเที่ยวไปไหนไปเที่ยวอยู่ไหน มามามานี่นี่นี่ขึ้นรถกูกูบอกนี่มาขึ้นรถกูนี่ เขาก็ขับมอไซค์ของเขาที่ของแกที่แกซื้อค่ะ
ครับ
มามานี่ มานั่งกับกูนี่เขาว่า เขาก็ขับหนูก็ขึ้นไปนั่งกับแก ขึ้นไปแกก็พาหนูขับไม่รู้ขับไปไหน ขับไป ไปไปขับวนไปวนมา ไปไปบอก มามาเดี๋ยวพาไปเที่ยวนี่แหละ วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ไม่รู้พาไปไหนจะไปไหนเขาก็นั่งรถก็บอก เลขจะออก30เด้องวดนี้เขาบอก 30เด้อเขาบอก
อ๋อ
เลยว่า เอ้ย โกหกอีกแล้วมั้งนี่ก็คิดอยู่ในใจนะว่าโกหกอีกมั้งนี่
ครับ
นี่แหละจะออกงวดนี้แหละ30เขาบอก ก็พาหนูขับไปอีกไปจนหนูไม่รู้ไปไม่ถึงสักทีอะค่ะจนหนูสะดุ้งตื่นก่อน
อ๋อก็คือจอยฝันแค่นี้
ค่ะ
แต่ จอยบอกว่าพี่ชายที่เสียชีวิตไปก็คือเขาบอกเลข
ค่ะ
30
ค่ะเขาบอก 30
เขาบอกว่างวดนี้จะออก30
ค่ะ
แต่ในความคิดจอยบอก ถามเขาได้ถามเขาไหม
ไม่หนูไม่ได้ถาม
แต่คิดในใจเฉยๆว่าจะหลอกหรือเปล่า
คิดในใจตัวเองเฉยๆ ว่าจะหลอกหนูหรือเปล่าเนาะ
ครับ แต่ก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถาม
ครับแต่ จอยเนี่ยได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์ของคนตายไป
ค่ะ
ไอ้ใช่คันที่จอดอยู่ตรงนั้นไหมน้องจอย
ค่ะใช่คันนั้นที่จอดอยู่
ที่เขาเอา ทำไมเขาไม่ขายไม่อะไรไปเขา
ก็แม่จะขายอยู่หนูก็ไม่ให้ขายเนาะเอามาไว้เผื่อพี่มนตรีมีเงินซ่อม
อ๋อก็คือเอาไว้ เพื่อเอาให้พี่มนตรีเอาไว้ใช้
ค่ะ
ครับพี่ก็คือคนที่ตายเป็นพี่ชายแท้ๆหรือเปล่า
แบบลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องแต่สนิทกัน
ค่ะ แกเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็ก แม่หนูเสียกับ
อ๋อ
แกก็เลี้ยงเลยนะ
อ๋อ
เป็นแม่แกเป็นพี่สาวแม่หนูนี่นะ
อ๋อก็คือลูกพี่ลูกน้อง
ค่ะ
ครับแต่ก็คือสนิทกันมาก
ค่ะสนิทกัน
ครับเขาเสียชีวิตตอนอายุ
52 ปี
52 ปีเนาะ ครับ ก็คือน่าจะเสียไปนานแล้วเนาะ
ค่ะได้ประมาณ2 ปี หลังลูกชายหนู
2 ปี
ค่ะได้ประมาณ2 ปีเพราะลูกชายหนู3 ปี
ตอนที่ก็เสียตอนที่พี่มาเริ่มทำคลิปจอยใหม่ๆก็คือช่วงนั้นเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับ อืม นานแล้วเนาะที่จอยไม่ได้ฝันเห็นเขา
ค่ะก็นานอยู่ นาน
เพราะ
นานมากแล้วหนูไม่ได้ฝันเห็น
ว่า พี่เคยมาทำคลิปจอยเนี่ยตอนนั้นจอยก็เคยฝันเห็นเขาเหมือนกัน
เคยฝันเห็น เคยฝันเห็นค่ะช่วงนั้นฝันว่านั่งรถมอไซค์นี่แหละเหมือนกัน
ครับ
มันก็ออกทะเบียนรถ
ใช่ถ้าทะเบียนรถก็คือ
685
685ใช่หรือว่างวดนี้เขาจะมาสื่ออะไรสักอย่างหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อะค่ะ
ครับหรือว่ามาขอส่วนบุญหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ช่วงพักนี้หนูก็ไม่เคยได้ไปวัด
ครับ จอยก็ลองทำบุญไปให้พี่ชายหน่อยเนาะ ครับเผื่อเขามาขอส่วนบุญ แล้วก็มาให้โชคให้ลาภเราก็ได้
ค่ะ
ครับ มากับแม่ของจอยตอนนี้ก็ยังอยู่ใช่ไหม
มากับแม่แบบแม่ของแกอะค่ะ แม่ของแกเลย
อ๋อ
ที่แกยังไม่ได้เสียชีวิตหรอก
อ๋อยังอยู่
ยังอยู่
อ๋อแต่ก็คือในความฝันมาเรียกจอยจอยนอนอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ
ค่ะ
แล้วจอยก็ลงไปก็เห็นแม่มากับเขา
ค่ะ มากับเขา
แล้วหลังจากนั้นก็คือตัวคนตายเนี่ยเขาบอกว่าจะพาจอยไปเที่ยว
ใช่
ครับ แล้วไปกับจอยแค่2 คน
ไปด้วยกันสองคน
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเขา
ค่ะ
ทะเบียน685
ใช่
ครับในระหว่างที่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปนี่ก็คือจอยยังไม่ได้ลงมอเตอร์ไซค์
อย่าง
เขาก็บอกเลขเลย
ก็บอกเลย
ว่าในงวดนี้เลขจะออก30นะ
ค่ะ
ครับก็มีแค่นี้เนาะ
หนูว่าจะถามเขาแหละก็เอ๊ะกูไม่นี่เนาะเลยว่าหลอกหนูบอกอย่างนี้นะ
ก็เลยเงียบไว้
เงียบไว้ในใจ
ครับแต่ได้ยินว่าเขาบอกเลข30นี่ชัดเจน
ค่ะ
อ๋อครับครับ ก็ไม่แน่เนาะครับ ส่วนอายุของเขาก็เสียชีวิตตอนอายุ52ปี ครับตัวเลขก็ตามนี้เนาะ
52นะ ค่ะ
ที่จอยให้พี่เขียนไว้ครับโอเคครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางของน้องจอยเนาะครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย685ครับท่านผู้ชมระวัง985ไว้ด้วยถ้าตัดก็68 65 85 98 95 85ครับท่านผู้ชมครับก็กันไว้ก็ดีนะครับท่านผู้ชมครับ แล้ว30ก็คือเป็นตัวเลขที่คนตายบอกเนาะ
ค่ะ
ครับ อาจจะขึ้นลงก็ได้ครับ คนตายบอก คนโบราณเขาบอกว่าให้ลงสักแต้มหนึ่งก็ได้30อาจจะเป็น20ก็ได้ ครับขึ้นตัวหน้าหรือตัวหลังก็ได้
ค่ะ
ครับ คนตายตายตอนอายุ52ปีครับน้องจอยบอกว่า ไม่ได้อาจจะออกเกี่ยวกับอายุก็ได้
ค่ะ
ครับก็เอา0มาใส่ถ้า3ตัวก็เป็น052ก็ได้ครับก็มีตามนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ครับโอเคครับ เรื่องราวความฝันของน้องจอยครับท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความฝันครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางครับใช้ประกอบในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับน้องจอยมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ ขอให้ FC เขยอีสานใต้ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญทำการงานก็เจริญรุ่งเรืองและขอให้ถูกหวยงวดวันที่16กรกฎาคมเป็นรางวัลที่1กันทุกๆคนนะคะสา
สาธุครับขอบคุณครับน้องจอยครับ
ธุ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือรถของพี่ชายของน้องจอยครับที่เสียชีวิตไปเนาะครับ รถคันนี้เขาเอาให้น้องจอยไว้ครับหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปเนาะครับตัวของน้องจอยเองก็มาฝันว่าเขาพาขี่รถคันนี้แหละครับท่านผู้ชม ครับทะเบียนรถก็คือ685ครับ ความฝันของน้องจอยนะครับก็ลองพิจารณาดูครับเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะครับเผื่อเลขมันจะออกตัวนี้เนาะครับ นี่รถของคนตายครับน้องจอยก็มาจอดไว้ที่บ้านครับ